ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะคะเนาะ วันนี้เราสิมา เลาะ นาเฮานะคะนะสำรวจเป็นครั้งสุดท้ายน้ำเพิ่งก็ลดลงแล้วเนาะค่ะเนาะคือสิบ่มีมาอีกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าแป้งนี่ก็คือ เสียหาย เรียบร้อยบ่มีเขาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ หาแป้งนี่ก็พอ เหลือ ให้เฮาได้กินแน่ เทิงๆก็เหลือส่ำนี้เนาะค่ะข้างล่างก็สิเป็นวงเวงเนาะค่ะเนาะเป็นหม่องๆไปเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ร่องรอยของน้ำท่วมลดลงแล้วก็สิ บ่มีหยังหาแป้งนี่เรียบร้อย เสียหาย เบิด บ่ยัง แต่ก็ยังดีที่ยัง แป้งนี่เพิ่นยังสิพอเหลือให้เราได้กินแหน่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าข้างล่างก็สิเป็นวงเวียนกว่านี้เนาะค่ะเนาะข้างเทิงเพิ่นก็สิ มีแหน่แต่ว่าข้างล่าง ใกล้ๆนู้นค่ะเพิ่นก็สิเป็นเวิ้งๆว่างๆไปเป็นหม่องๆเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ข้างล่างๆลงมาเพิ่นก็สิเหลือ ร่องรอยของน้ำท่วมเพิ่นก็สิเหลือไว้ให้เฮาแบบจังซี่ล่ะค่ะ ยังดีมีเขา ค่ะ น้ำมันก็ ลดลงไปเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ ค่ะเราจะไปเบิ่งว่า ข้างล่างเพิ่นสิเป็นแนวใดอีก มันสิเหลือหลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กระแทกก็มื่นๆเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆย่าง น้ำเพิ่นบกแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะจักสิออกห่วงแบบใด จักสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวขอคอยลุ้นตอนเพิ่นออกห่วงเบิดเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิห่วงเพิ่นสิเป็นจั่งใด ค่ะ เราต้องเอามาเบิ่งห่วงอีกเทื่อนึงหลังน้ำลดว่า เขาเฮา ห่วงสิเป็นแบบว่า เม็ดเพิ่นสิงามบ่ หรือเม็ดเพิ่นสิลีบบ่ เราก็ยังบ่ทันรู้เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ ค่อยลุ้นอีกขั้นหนึ่งคือเขาออกฮวงเบิดเนาะค่ะเนาะเราต้องมารอลุ้นอีกครั้งหนึ่งว่า เขาเฮา เพิ่นฮวงเพิ่นสิเป็นแบบใด ค่ะตอนนี้ก็ณตอนนี้ก็คือ เฮาคิดว่าเขาเฮาเหลือค่ะ แต่เฮาต้องมารอลุ้นว่าฮวงเพิ่นสิเป็นจั่งใดอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ อากาศก็ดีดีเนาะค่ะเนาะมันเป็นลมว่อยๆเหมือนจะหนาวเนาะค่ะเนาะ แดดก็บ่มี อากาศดี ค่ะ เห็นส่ำนี้แล้วก็ คิดว่า ก็คือสิพอได้กินข้าวกินน้ำในเพิ่น ค่ะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นแนวใด แล้วก็เราสิย่างขึ้นไปข้างบนเนาะค่ะเนาะเอางัว ป่าเอางัวมากินหญ้า น้องกินเต็มเพิ่นก็บ่อยู่ดอกค่ะน้องกินเต็มเพิ่นไปงานกีฬาอบต.ดอกค่ะ เพิ่นบ่ได้มานำเนาะค่ะ ค่ะ ได้ ก็เลยย่างขึ้น สวนที่เฮาเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เอางัวมากินหญ้า ออกสวนแล้วก็เลยลงมารอเขารอน้ำเนาะค่ะ ค่ะ โอ้น้องงัวน้องควายเพิ่นกินหญ้าถึงๆเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็ขึ้นมาฮอด สวนที่เฮาให้งัวให้ควายกินหญ้าเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วเฮาไปเบิ่งว่าป้าเพิ่น กินหญ้าใกล้สิหมดหรือยังเนาะค่ะ นี่ค่ะน้ำในสวนก็ ค่ะก็ยังคงเหลือนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ ตกก็แห้งไปเรื่อยๆแหละค่ะเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะค่ะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้อากาศดีดีบรรยากาศค่ะ พากันกินหญ้ากันอยู่ น้องเต้แววก็กินหญ้าอีกข้างนอกนู้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน กินแล้วก็สิได้พักผ่อน แล้วก็กลับบ้าน เนาะค่ะเนาะ น้องวัวน้องควายเพิ่นกำลังกินหญ้ากันอยู่ค่ะ ค่ะ หญ้าก็หาหญ้าขึ้นทุกวันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นหญ้าเพิ่นก็บ่ค่อยปงแล้วเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ น้องโตโตเพิ่นก็กินหญ้าอยู่กับน้องเพิ่นนะคะนะ เอาละค่ะเนาะ เฮาสิมาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเฮาเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ